สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ เพราะว่า เส้นสายต่างๆก็มีการเซตตัวมีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะเป็นหลังกระดาน เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัดมี เว้ามีโค้งเล็กน้อยนะฮะพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีการลงรักมาก่อนนะครับ ดูได้จากด้านหลังที่เรายังเห็นสีดำของรักติดอยู่นะครับ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาแทรก ทั่วทั้งแผ่นหลังนะฮะ ดูจากตาเราก็เห็นว่าผิวมีลักษณะเป็นผิวที่มีความสูงความต่ำนะฮะ ด้านหน้าพิมพ์ทรงก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะเพราะว่าเป็นลักษณะของพิมพ์เจดีย์ ที่ เส้นสายค่อนข้างจะโยเอียงนะครับ พิมพ์เจดีย์นะฮะการนั่งจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ แล้วก็ที่เรียกว่าพิมพ์เจดีย์ก็เพราะว่า จากพระเกศด้านบนนะฮะ มาถึง ฐานล่างสุด จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ พระองค์นี้เป็นลักษณะของพระที่ สร้างในยุคปลายนะฮะเพราะว่าเราเห็นเส้น บังคับพิมพ์นะครับ ด้านข้างนะฮะตามขอบเราก็เห็นปูนงอกขึ้นมาตามรอยปีรอยแยกนะฮะ เราเห็นร่องรอยของก้อนมวลสาร ลักษณะของขอบแบบนี้เป็นลักษณะการตัดขอบด้วยมือนะฮะ ด้านใน บริเวณพื้นผิวก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะฮะ แต่ก็ยังเห็นองค์พระที่ งดงามนูนเด่นนะครับ กดพิมพ์ได้ลึกเส้นสายใหญ่โตนะฮะ ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกันขยายสูงนะฮะ อันนี้เป็นภาพด้านหลังเราจะเห็นพื้นผิวที่มีสูงมีต่ำนะครับ แล้วก็เห็นร่องรอยของ ดินสีฟ้าตรงนี้เป็นกลุ่มเหล็กนะฮะ อันนี้เป็นดินกำแพงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของดินสีเขียวอยู่ตรงนี้นะฮะ ปูนงอกขึ้นมาทั่วทั้งแผ่นนะครับ ด้านบนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เนื้อที่เราเห็นลักษณะเป็นสีน้ำตาล เหลืองแบบนี้น่าจะเกิดจากลักที่ลงไว้นะฮะเป็นน้ำลัก มาคุมไว้ อันนี้แสดงให้เห็นชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ อันนี้เป็นดินสีเขียวอันนี้เป็นก้อนกรวดเทานะฮะ นี่ก็ใช่นะครับ ภาพนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะฮะตรงมุมล่างสุดฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ ลักนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมา ทุกจุดเลยนะฮะ แสดงว่าพระองค์นี้ เก็บในพื้นที่ที่มีความชื้นพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นเส้นซุ้มฝั่งซ้ายอันนี้เป็นก้อนมวลสารนะฮะ บริเวณพื้นคูหาด้านล่างก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ แต่ก็ยังพอมองเห็นมวลสารต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นดินกำแพง มีจุดดำมีเศษว่านเศษลักปรากฏให้เราเห็นนะฮะ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านบนซ้ายนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านบนขวา เนื้อมีการเซตตัวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหรือฐานเขียงฝั่งซ้ายมือนะครับ สังเกตดูบริเวณส่วนที่ลาดเอียงนะฮะผิวจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตนะฮะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงนี้เป็นฐานล่างสุดฝั่งขวานะฮะ ฐานสิงห์ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ หัวฐานเชิดขึ้น หัวฐานฝั่งนี้เป็นฝั่งขวา เส้นสายก็เป็นธรรมชาตินะฮะ อันนี้เป็น หัวฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ ด้านบนเป็นฐานบัว บริเวณพื้นที่ส่วนที่ต่ำในระหว่างฐาน ก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ อันนี้เป็น ลักษณะของหัวเข่าซ้ายไม่มีเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นหัวเข่าขวา เราเห็นเม็ดมวลสารอยู่ตรง หัวเข่านะครับ พระองค์นี้ไม่เหล็กดูดติดนะฮะ ตะกี้เราเห็นกลุ่มเหล็ก ด้านหลังอยู่บ้างนะครับ อันนี้เป็นดินสีฟ้า อันนี้เป็นวงแขนเขาวางเป็นธรรมชาตินะฮะ พิมพ์เจดีย์โยถือว่าเป็นพิมพ์ที่มีความงดงามคลาสสิกนะฮะ เพราะว่าเส้นสายค่อนข้างจะแปลกตานะครับ มีโยมีเอียง บริเวณหน้าอกนะเราก็เห็นการเซตตัวของเนื้อเห็นก้อนมวลสารต่างๆนะฮะ มีทั้งหินมงคลมีทั้ง เศษลักเศษทาน มีทั้งจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ พระเกศหรือพระรัศมี ก็ ยาวไปเกือบถึงเส้นซุ้มนะฮะเพียงเล็กน้อยตรงนี้เป็นปมคล้ายๆดอกบัวนะครับ บริเวณส่วนที่ลาดเอียงก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน พระพักตร์นะฮะค่อนข้างจะเล็ก แต่ก็ยัง งดงามมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ บริเวณข้างแก้ม ตรงคางนะครับบริเวณส่วนที่ลาดเอียง ตอนนี้เรามาดูพระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากพระพักตร์หรือใบหน้า เราไล่ขึ้นดูข้างบนบ้างนะฮะ ดูพระรัศมีหรือพระเกศว่าเป็นอย่างไรนะครับ ยาวไปเกือบชนซุ้มนะครับ ลำคอมองไม่เห็นนะฮะ วงแขนหัวไหล่ก็วางค่อนข้างจะ balance เท่าๆกันนะครับ เส้นของแขนก็เป็นธรรมชาตินะฮะ บริเวณซอกแขน ก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ ตรงหน้าท้องตรงนี้เราเห็นมวลสารที่เป็นดินสีฟ้า ตรงมือที่ประสานนะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในเนื้อพระชัดเจนนะฮะผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำ สูงสูงต่ำต่ำการนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ไม่มีเส้นชายจีวร ฐานบัวก็ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ ตลอดจนฐานสิงห์นะฮะ ก็ มีความงดงามสมดุลกับฐานบัวนะฮะ เส้นสายก็ขยุกขยิกนะฮะมีความงดงาม แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ฐานล่างสุดนะฮะ เม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะมีลักษณะเป็นสีแดง เนื้อมีการงอกของปูนนะฮะ ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วหาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะด้านหลังก็มีปูนงอกขึ้นมา ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ทั่วทั้งแผ่นหลัง พื้นผิวก็มีสูงมีต่ำนะฮะ แล้วก็สำหรับองค์นี้ ถ้ายิ่งนานวันเข้า ลักษณะความสูงความต่ำของพื้นผิวก็จะ มีมากกว่านี้นะฮะเพราะว่าจะมีปูนงอกขึ้นมาตลอดเวลา มีกลุ่มเหล็กด้วยนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้ มีดินสีฟ้าดินสีเขียวนะฮะ มีจุดดำจุดแดง มีหินมงคล มีผงวิเศษผงพระพุทธคุณ แล้วก็มีกลุ่มของเหล็ก ก็ถือว่า มีมวลสารจัดจ้านนะครับ ถึงแม้จะดูลำบากหน่อยเพราะว่า มีปูนงอกขึ้นมาคุมไว้แต่ก็ยังพอมองเห็น อันนี้เป็นเหล็กนะฮะ ถ้าท่านได้เห็นบ่อยๆก็จะ จำได้นะฮะ พระสมเด็จนะฮะถ้าเรา เห็นทุกวัน จับทุกวันนะฮะ บางครั้ง ไม่ต้องลงกล้องก็พอจะรู้ว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค มีความแท้นะครับ ถ้า ยิ่งลงกล้องด้วยก็จะเห็นมวลสารต่างๆอย่างชัดเจน ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ เราหยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิวไม่กระจายหายไปเลยนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นเป็นเม็ดโตๆก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จ เราก็ต้องเช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ แล้วก็ทำการ ปรับโฟกัส ให้ใกล้เข้ามานะครับ เพื่อที่จะ เห็นรายละเอียดต่างๆให้ชัดเจนขึ้น สังเกตดูเส้นซุ้มนะฮะเนื้อมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำแบบนี้ก็ยังมีปูนงอกขึ้นมานะครับ ในเนื้อก็ยังซ่อนด้วยจุดดำจุดแดงนะครับ เนื้อมองแล้วมีความแกร่ง อันนี้เป็นเศษว่านนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูตรงพื้นผิวนะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราลงมาดูตรงพื้นคูหานะฮะ เมื่อโฟกัสเข้าไปใกล้ๆแล้วเราก็ยังเห็นมวลสารต่างๆ ที่อยู่ในเนื้อนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีปูนงอกขึ้นมาคุมไว้ค่อนข้างจะหนา มีดินสีฟ้าจุดแดงจุดดำ หินมงคลนะฮะ อันนี้เป็นดินกำแพง ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะพระสมเด็จองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่ มีเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ก็คือ เป็นพิมพ์เจดีย์โยนะฮะ สีน้ำตาลของเนื้อพระ ก็น่าจะเกิดจากน้ำลักนะครับ แต่เนื้อในย่อมเป็นสีขาวแน่นอนนะครับเพราะว่าดูลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา เราก็เห็นเป็นสีขาวชัดเจนนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ พระสมเด็จองค์นี้ไม่เหล็กตัวติดนะครับ ก็แสดงว่าในเนื้อพระ จะมีการผสมเหล็กไหลเหล็กน้ำพี้ลงไปด้วยนะฮะนอกเหนือจากแร่เหล็ก ที่อยู่ในดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งเจ็ดสระ ที่ผสมไว้ในมวลสาร อันนี้เป็นดินสีเขียวนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระเกศหรือพระรัศมีนะฮะจะมีปมเล็กน้อยคล้ายๆกับดอกบัวนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะฮะ ซึ่งในวงการสายอนุรักษ์เขาเรียกว่าพิมพ์เจดีย์โย ก็ถือว่าเป็นพระที่ มีความงดงามคลาสสิกนะครับ มีเอกลักษณ์ของพิมพ์ที่ไม่เหมือนใคร เป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวนะครับ มวลสารค่อนข้างจะจัดจ้านนะฮะ แม่เหล็กดูติดแรง ก็แสดงว่าพระพุทธคุณโดดเด่นในทุกๆด้านนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ